คุณผู้ชมคะลงพื้นที่ไปจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ชุมชนหมู่บ้านแสงตะวันค่ะ ถึงขั้นหนีตายกันกลางดึก เมื่อคืนนี้นอนอยู่ดีๆนะคะ ได้ยินเสียงดังคล้ายกับฝ้าพังถล่มลงมาค่ะ ก็รีบหนีกันออกจากบ้านนะคะ ปรากฏว่าออกมาจากบ้านพบว่าบ้านทรุดไปถึง แปด หลังรวดทำให้ไม่มีที่อยู่อาศัยมากถึง ยี่สิบ คนทีเดียว ลงพื้นที่ไปเกาะติดข่าวนี้กันคุณผู้ชมคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของเมื่อคืนนี้เกิดเหตุบ้านเรือนของชาวบ้านภายในหมู่บ้านแสงตะวันหมู่ที่สอง ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธงนะคะ เกิดการทรุดตัวจนเกือบพังถล่มลงมา ประชาชน ยี่สิบ กว่าชีวิตคุณผู้ชมถึงขั้นต้องหนีตายออกจากบ้านนะคะ ออกมายืนจับกลุ่มยืนมองบ้านตัวเองที่กำลังพังลงมาค่ะ คือบ้านทรุดตัวพังเอียงลงไปด้านหลัง จากการตรวจสอบก็พบว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว ปลูกติดติดกันหลายหลังค่ะ บ้านที่เสียหายมี แปด หลังด้วยกันนะคะเรียงกันมาเลยค่ะ ตั้งแต่เลขที่ หนึ่งสองเก้าทับหนึ่งสองเก้า ไปจนถึง หนึ่งสองเก้าทับหนึ่งสามหก แต่ละหลังพบว่าสภาพตัวบ้านเอียงไปด้านหลังอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ทั้งตัวโครงสร้างเสา รวมไปถึงคานรับน้ำหนักของตัวบ้าน มีการแตกหัก ฝ้าพังถล่มลงมานะคะ คือตอนนี้เจ้าของบ้านบอกก็ไม่กล้าเข้าไปในบ้านละค่ะ หวั่นว่าบ้านจะถล่มลงไปค่ะ ซึ่งหนึ่งในผู้เสียหายนะคะ คุณวริษฐาด้วงสูงเนินก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่าขณะที่ตัวเองกับครอบครัวกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้าน ได้ยินเสียงดังค่ะ เป็นเสียงคล้ายกับมีหนูไปวิ่งอยู่บนฝ้าเพดาน ผ่านไปเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ก็ได้ยินเสียงลั่นของตัวบ้าน ดังสนั่นจนถึงขั้นบ้านสั่นไหวค่ะ ตัวเองกับครอบครัวก็ตกใจนะคะ คือพร้อมใจกันวิ่งหนีตายออกมาด้านหน้าบ้านพักค่ะ ที่สำคัญไม่ใช่บ้านเดียวนะคะ มองไปที่เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็วิ่งกันออกมารวมตัวกันที่หน้าบ้านเหมือนกันพอหลังจากที่เสร็จสิ้นเสียงค่ะ ก็พากันไปสำรวจรอบบ้าน พบว่าบ้านนั้นเอียงนะคะ เอียงไปข้างหลังอย่างเห็นชัดเลยค่ะ จนทำให้ผนังและก็เสาแตกร้าวอย่างน่ากลัว เธอบอกว่าเธอซื้อบ้านหลังนี้มา สิบสอง ปีแล้ว ไม่เคยมีท่าทีว่าบ้านจะทรุดหรือบ้านจะเอียง ตอนนี้ตัวเองกับเพื่อนบ้านเกือบ ยี่สิบ คนนะคะ เดือดร้อนหนัก ไม่มีที่พักอาศัย และก็ไม่กล้ากลับเข้าไปในบ้านอีกนะคะ วอนไปยังโครงการหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือเป็นการด่วนด้วย
ค่ะซึ่งตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะของอบต.บางเสาธงก็เข้าไปตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นเตรียมจะประสานให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบเข้าไปตรวจสอบโครงสร้างความปลอดภัยเร่งเยียวยาผู้ที่ประสบภัยค่ะเบื้องต้นสั่งนะคะว่าห้ามเข้าพื้นที่ประสบเหตุเด็ดขาดเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะถล่มลงมาตอนนี้ยังมีการทรุดตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ